เออ เออ ให้พ่อนวดท้องให้นะ เดี๋ยวพ่อนวดท้องให้ครับ เอาไหม นวดท้องให้ ก้าจะได้สบายท้อง โอเค เอาไหม นวดท้อง ปูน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 เลย แล้วก็จะขี้นะ ก็อึดอัดใช่ไหม อึดอัดไหม กล้าอยากอึไหม เอาอึเลย อึออกมา อึเลย อยากอึไหม ออสการ์กิน ออสการ์ต้องขี้นะ ออสการ์เก็บไว้ไม่ได้นะ มันเป็นของหายากก็จริง แต่ว่าไม่ควรเก็บไว้ในท้องนะ ออสการ์ต้องอึ ต้องเอามันทิ้งไป ออสการ์ต้องรู้จัก ทิ้ง อย่ายึดติด ออสการ์ต้องไม่ยึดติดนะ ขี้มันเป็นของนอกกายครับ มันจะต้องอยู่ข้างนอกกาย ออสการ์ต้องขี้มันทิ้งออกไป การที่คนเราจะเดินหน้าไปได้ ต้องทิ้งบางอย่างไว้ข้างหลัง ออสการ์ต้องเอาขี้ทิ้งเอาไว้ข้างหลัง แล้วก็วิ่งหนีเลยนะ ขี้เสร็จแล้วก็ทิ้งเลย ไม่ต้องเก็บไว้นะ เอาไปฝากใครไม่ได้นะ เอาไว้กินไม่ได้นะ ก็ต้องออกมาเลย เป็นของที่ต้องทิ้งนะ ก็ต้องทิ้ง ก็ไม่ควรเก็บไว้ ปวดอึก็เอาทิ้ง ทิ้งครับ ไม่ต้องเก็บไว้นะ โอเคไหม โอเค เอาเอาเลย มา มา ปุ่ง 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 พุ่ง พุ่งเลย พุ่ง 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 ปุ่ง โอ้ย ปุ่ง ปึ่ง ปุ่ง ปึ่ง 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 ปึ่ง